โอ้ โอ้ละน้อ แก้มเอ้ยแก้มอำทำคันแก้มอายอำทำ หงเอ้ยหงลอยมา กาเอ้ยกาลอยนำเจ้าบ่ยานมันกำคือกา บ่ โอ้ยน้อ นวล เอ้ย แม่นว่าเดี๋ยวนี้แม่นฟังเด้อเป็นวาสนาเป็นแป่นแน่นองขอเกี่ยวให้ขอเกี่ยวกอดมันพันมือบ่หายมักหูบอายลงจอใจจดคือพ่อบทเขาเขียนลูกพิมพ์ในเกียร์อยากขอเป็นเมียอายไงลงให้เจ้าบึงคือสิถึงสันฝ่าเวลาเข้าหัวเมียงเลี้ยงน้องไว้สิได้บ่คนสวยสาตาสวยอวยลงถึงทีอดให้ป่านี่เลี้ยงบุญเพ่งเบาก่อนจะเฝ้าถอนถอดถิ่มสะถิ่มต้อยปล่อยนี้น้องรักพี่บ่มีทีวันหายเห็นผู้ชายสวยๆจะอวยตาไปจองให้ขอจองจับแน่ในนางขอเป็นแฟนแขนไว้คือทวงให้ขอหวงจองไว้เขียนป้ายบึงเอา บอกเบิ่งเจ้าเว้าบึงนางถามใส่ผู้งามสีทองของตาพลาน้องสองเฮามันพันเกี่ยวเกี่ยวกอมสีบ่มาแน่บ่นอแก้มกินแก้มหอมกินแก้มแก้มกินน้ำมันครีมหอมน้ำมันโฟวินกินบ่คือโมเลหอมหยังเดสิมาแก้มแก้มต่อเดวะดอแห่งซึ้นหอมขึ้นกว่าเขายังบ่ปันกินเจ้าเท่าทางถึงนางบุญเพ่งวางพอตายกินวิไสมาตองอยากลองไปในห้องสองคนนอวีไปบึงปั้นเข่าจีแนวมันใส่น้ำอ้อยคือไอสิสันคนนี่ละในเบื้องต้นพนางห่วงกับคุณฟังเด้ออมนังขอใส่ส้มแนวอมสวนเก่าเอาผู้ใดก็ได้บ่ตีห่างห่างเมียเสียหรือได้แล้วแต่ตกลงใจโตน้องกะบ่ว่ากามันดำขี่ดียังมีสอนคู่เคียงพวกมากเกียงก็ยังย้อนนำแซงแหนงมันยังมีน้ำกอดกันพันไว้แนวมีไหมมันต้องมีแนวมอนแนวดงดอนมันต้องมีเสืออยู่ผู้ยิ่งอมางเปิดสู้เมืองนี่บ่สร้างมีมูลสีน้ำยังมีป่าลอยกายตั้งแต่เรือกับพายก็ยังเป็นคู่ใดแนวใหม่ต่างลำให้คุณคิดลำลำเขากำบ่ทันดำคำบึงขวยปูทามอย่าสิได้ลืมน้องแนวกะบองมันบ่มีไฟไต่สิเอาหยังมาหุงลุงเอ้ยลุงลุงเอ้ยลุงพวกผู้สาวพี่น้องให้ฟังเกี่ยวเกี่ยวนางตั้งแต่สร้างยังมีแยงควนครับแนวงัวคุ้ยแอบเขียนมาใส่ แนวใบไม้ลมตีกะยังลุนสาธุคนมาคนมันหักสุดแต่น้องเมืองนี้บ่สร้างมีเห็นว่ากำขี่ดีจะถือว่าเป็นต่อนี่ละแนวนอนินทรัพย์สินคุณคำดำเรื่องแหล่แปรแค่จะเปิดนายมัดคุณป้ายขึ้นลำดำแหล่บ่คิดเห็นสีหน้าทุ่มตุ่มน้องไว้ก่อน